ดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาพร้อมกับรถกระบะมือเดียวป้ายแดงนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ สีเดิมจากโรงงานเลยค่ะทุกท่านไม่มีงานเก็บสีนะคะ ไม่เคยทำสีค่ะเจ้าของดูแลเป็นอย่างดีเลยทีเดียวตลอดทั้งคัน ดูตะเข็บดูห้องเครื่องนะคะ ยังสวยงามเหมือนป้ายแดงเลยค่ะทุกท่านสภาพดีมากๆ รถบ้านแท้นะคะ Chevrolet Colorado 2.5 ค่ะ รถปี 07 4 ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดา เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงค่ะ สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้น น็อตไม่ขยับค่ะ ยางปี 2021 กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บาน สามารถใช้งานได้ปกติ แผงประตูสวย คอนโซลสวย ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอย ขีดข่วนนะคะ สภาพดีมากค่ะทุกท่าน รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ 158,000 บาท รถอยู่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมรถนะคะ ท่านสามารถคุยรายละเอียดโดยตรงกับผู้ขายได้เลยตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายกันล่วงหน้าและเข้าไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับไปตรวจสอบเอกสารและสภาพรถก่อนตัดสินใจนะคะ ทางเราเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ